เจ็ด วิธีอยู่รอดของเบาหวานในยุคโควิด หนึ่ง ล้างมือบ่อยๆ หลีกเลี่ยงการเอามือไปจับบริเวณใบหน้า และหลีกเลี่ยงการติดต่อกับผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า สอง ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ปกติ เพราะถ้าระดับน้ำตาลในเลือดสูง โอกาสเสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็สูงและก็รุนแรงด้วย สาม ดูแลสุขภาพกาย พักผ่อน ออกกำลังกายบ้างเล็กน้อย ลดความเครียด สี่ ดื่มน้ำให้เพียงพอ อย่าปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำ เพราะระดับน้ำตาลในเลือดจะขึ้น ห้า เตรียมอาหารประเภทน้ำตาลไว้ เพราะถ้าเมื่อไหร่เกิดระดับน้ำตาลในเลือดต่ำจะได้แก้ไขได้ทัน หก เตรียมยาไว้ให้เพียงพอ เพราะอาจจะต้องถูกกักตัว อย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ของแพทย์ที่รักษาอยู่ด้วย เจ็ด ควบคุมอาหารที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่ม ให้ทานอาหารประเภทผักและไฟเบอร์ เพื่อดีท็อกระบบทางเดินอาหารและปรับสมดุลของระบบภูมิคุ้มกันจากการทำงานของลำไส้ เช็คอาการระดับน้ำตาลและสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ